สวัสดีค่ะ วันนี้เราไปไหนกันคะ
พาเก๋ไปฉีดยา
เราจะไปฉีดวัคซีนกัน ป้าไหม ขึ้นได้เลย นั่งตรงนี้ก็ได้
ชีวิตเก๋
สัมภาษณ์คนฉีดวัคซีนเข็มแรกตื่นเต้นไหมคะ เพราะว่ากังวล คนฉีดเข็มแรกอาจจะกังวลหมดแหละ
กังวลใช่
กูจะแพ้ไหมว่า
จะเป็นอะไรไหมจะเป็นไข้ไหมอะไรประเภทเนี้ยไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวฉีดฉีดฉีด
จะอะไรไหมว่าอะไรเงี้ย ศูนย์ที่เก๋จะไปคือศูนย์ ศูนย์ฉีดวัคซีน
ที่มารุซี่
ที่มารุซี่แต่มันอยู่บนถนนเส้นกิฟซิเซียใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นศูนย์ใหญ่ของ
ใช่ค่ะ
Athens นะ
เหรอคะ
เพราะว่าตึกมันใหญ่พี่ไม่รู้ พี่เห็นว่าตึกมันใหญ่
อ่า อ๋อ
มันก็น่าจะเป็นศูนย์ใหญ่
อยู่พีเรียมาฉีดที่มารุซี่นะ
เพราะว่าตัวเองต้องการ
ต้องการไฟเซอร์เลือกยาเลือกยา
เพราะว่าเก๋เลือกฉีดได้นะคะ
ใช่มีณเวลาที่เก๋ไปนัดน่ะเพราะว่าช่วงเวลาที่เก๋ต้องการฉีดมันต้องผ่านการติดโควิดมา3
นี้
เดือนแล้ว90 วันถึงจะได้นัดได้พอดีช่วงที่เก๋ไปนัดน่ะยาไฟเซอร์มันมีแค่บริเวณนี้ หลังจากนั้นเขาก็เอามาที่พีเรียก็มีแต่นัดไปแล้วก็เลยโอเคมาที่นี่ก็จบไปพี่ใจฉีดแล้วพี่ใจฉีดแล้วเหลือเข็มที่สอง
เราถ่าย นั่นน่ะ แกทำเซลฟี่เองละกัน
ถ่ายได้จะเก๋ขอให้ เดี๋ยวเก๋ขอให้เลย
ไม่รู้ว่าแกทำได้ก็ทำได้
เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวจัดให้จัดได้
แต่เดี๋ยวอยากรู้ แกซื้อแมสสีชมพูก่อนกางเกงสีชมพู หรือว่าแกใส่กางเกงสีชมพูก่อนแล้วแกค่อยซื้อแมสสีชมพู นั่นไง
อ๋อตรงเลย
Κέντρο Εμβολιαστικό
มาถึงทันที
เห็นไหมมันใหญ่ศูนย์ใหญ่ปกติตรงนี้คือศูนย์แสดงสินค้า
อ๋อ
แล้วเขาเอามาปรับเปลี่ยนเป็นศูนย์วัคซีนใหญ่
ดูเชิญเขาเลย
เขาจะให้คนติดตามปลาไปด้วยได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเก๋ลองขอเขาดู
ฉันให้เพื่อนฉันเข้าไปเป็นเพื่อนได้ไหมฉันกลัวเข็มเงี้ยหรอ
เดี๋ยวเก๋จะลองขอเขาดู
<laughs>
ที่จะได้เข้าไปด้วยกันพี่ใจอยากพูดภาษากรีก
มันโกหกขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออเข้าไปเถอะคนกรีก
อันนี้นะคะ Εμβολιαστικό Κέντρο
อ้อนหน่อยอ้อนหน่อยเขาก็ให้เข้าคิดว่า
เห็นไหมว่าเขาจะมีเจ้าหน้าที่เช็คเป็นระบบระเบียบเลยเก๋
ทุกที่ก็อย่างนี้อ่ะพี่ใจก็จะมีคน อยู่เช็คให้
โอ้ใหญ่กว่าของพี่ไปเยอะของพี่เหมือนอนามัยเล็กๆเองอันนี้ใหญ่มาก
อันนี้อันใหญ่อะตื่นเต้นพี่ใจกลัวเข็ม
อันนี้ใหญ่เขามีเป็นระบบระเบียบ สิ่งแรกเลย ที่จะให้เราเข้าไปก็คือเขาจะสแกนหมายนัดนะคะหมายนัดของเรา เขาจะขอดู
เดี๋ยวเก๋เอาเดี๋ยวเก๋ให้ดู
ใบนะคะ นัดหมายโดยอันนี้คือ มันมองไม่เห็นเลยเก๋มันสะท้อน
เดี๋ยวเก๋ส่งให้มา
มันจะเป็น SMS คนเยอะ
มันใหญ่
Περάσουμε.
Καλημέρα.
Χαίρετε.
Μπορώ να τη συνοδεύσω, δεν μιλάει μόνο ένα.
Όχι. Όχι. Για Pfizer είναι,
Ναι, ναι.
μόλις θα περάσει μιλάνε όλοι αγγλικά μέσα, δεν υπάρχει θέμα.
Α, δεν μου λες.
พี่ใจต้องมารอเก๋ข้างนอกนะคะร้อนมาก
ถ่ายได้เดี๋ยวเก๋ขอให้ เดี๋ยวเก๋ขอให้เลย
แล้วไม่มีที่หลบมุมเลยอ่ะเข้าไปในส่วนของที่จะในส่วนของตึกไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเราไม่มี ใบนัดในการฉีดวัคซีนนะคะแม้กระทั่งคนช่วยแปลภาษานะคะ ถ้าเราไม่รู้ภาษาเขาก็สามารถพูดภาษาอังกฤษกับเรานะคะเขาบอกอย่างนี้นะคะไม่อนุญาตให้คนที่ไม่ได้เป็นคนฉีดวัคซีนเข้านะคะซึ่งตอนนี้พี่ใจร้อนมาก เนี่ยเขากั้นเขตไว้หมดเลยเดี๋ยวไปหาที่หลบก่อนแป๊บนะ เราไปหลบตรงห้างตรงนู้นเหรอ อ๋อมันมีแต่มุมตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวขอเข้าไปหลบก่อน ร้อนมาก เดี๋ยวเราไปอยู่ที่ที่ไม่ค่อยมีคนแป๊บนึง แล้วเก๋ก็จะออกมาทางนี้นะคะ ทางนี้คือทางออกนะคะอันนี้เหมือนรอรับญาติออกมาจากสนามบินเลย ไม่มีที่นั่งรอเลย พี่ใจไม่ไหวแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ยืนไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวพี่ใจไปหาที่นั่งที่ร่มๆก่อนดีกว่า น่าจะซักเพราะว่าต้องหลังจากฉีดวัคซีนแล้วต้องรอดูอาการ 15-30 นาทีนะคะ เขาถึงจะให้ออกมาได้ เพราะฉะนั้นพี่ใจไปหาที่ นั่งรอเก๋ก่อน นั่งหลบมุมก่อน หรือรู้ไปหากาแฟกิน อ้าว มีสตรอเบอรี่ซีด้วย หอมกาแฟร้านนี้มากเลย มีซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆอยู่ในนี้นะคะ ร้านขายหวย ระหว่างรอเก๋มาขูดหวยกันหน่อยนะ พอจะมีโชค ไอโซ นะคะ เราก็จะได้มาแบบนี้ เวลาเราจะตรวจใช่ไหมคะ เราก็จะมาที่นี่ เนาะแต่คนนี้ เราก็จะมาที่ตู้นี้นะคะ ให้เขาส่องบาร์โค้ดหน่อยไปนะคะ ถ้าเราถูกนะคะ ก็จะขึ้น แต่ตอนนี้พี่ใจเข้ามาในซูเปอร์มาร์เก็ตนี้นะคะ มันจะมีอาหารสำเร็จ อาหารที่แบบในตู้เย็นขายน้ำเย็นๆ ดีกว่าซื้อข้างนอกถูกกว่าข้างนอกเยอะเลยนะคะ ไม่อยากกินกาแฟแล้วอ่ะ เขามีน้ำ เขามีผลไม้ด้วยนะ มีเค้ก มีทุกอย่างค่ะ ที่นี่มีทุกอย่างจริงๆ พี่ใจขอน้ำเปล่าแล้วกัน แต่ไม่ไหว น้ำเปล่าที่นี่นะคะ ซื้อข้างนอก 50 เซนต์ แต่ซื้อข้างนี้ 14 เซนต์ ไม่ไหว ไม่ไหว ดื่มน้ำเปล่าก่อน แล้วเขาก็จะมีอาหารชุดอย่างเงี้ย น่ากินมาก น่ากินมาก มีไก่เป็นตัวๆเลยนะคะ ไก่ตัวๆนี่ 6 ยูโร โอ้โห ซื้อไอ้นี่ไปดีกว่า เจอกระดูกหมูอบน้ำผึ้ง Είναι το κιλό 6 ευρώ, 30. โอเค Εντάξει, εντάξει. ได้ขนมครัวซองมาอีกอันนะคะ ครัวซองมีองุ่นแห้ง โอ้ยดอกไม้สวยอ่ะ ขายดอกไม้ด้วย ดอกไม้สวย ดอกไม้สวย อุ้ยขบวนเพชรน่ารัก อุ้ย เครื่องประดับ น่ารักอะ ไม่แพงนะคะ ต้นละ1 ยูโร 1 ยูโร 2 ยูโร 3 ยูโร โอ้คือบัวกระบองเพชรเอาตรงนี้ดิ ดูกระบองเพชรอันนี้ดิ ดูดิ น่ารักอ่ะ ไปจ่ายตังค์ หวังว่าทุกคนจะยังไม่เบื่อนะคะ คลิปฉีดวัคซีนไอ้เก๋ ดันกลายมาเป็น เพื่อฆ่าเวลา ไฟโซ โอเคเราไปหาที่นั่งกินกัน พี่ใจมานั่งรอใต้ต้นไม้ฝั่งตรงข้ามตึกนะคะ เก๋ออกมาตรงนี้ปุ๊บ เห็นกางเกงสีชมพูชมพูอ่ะจะต้องเป็นเก๋เลยนั่งรอตรงนี้แหละ ไม่ไหว ร้อน น้ำพร้อม ขนมพร้อม มึงจะฉีดกี่ชั่วโมงกันรอดู
ใกล้แล้ว
4 Τρίτου περάσατε, είναι δηλωμένο στο σύστημα.
แน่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 
Το 17.
17, ευχαριστώ. ไปฉีดยากัน
Για ποιο νούμερο είστε;
17.
Ελάτε, εγώ. Είσαι ελεύθερη. Ελάτε σε μένα εδώ.
Μου επιτρέπεις να τραβήξω μόνο εγώ;
Θα κάνεις;
Να τραβήξω βίντεο μόνο εγώ για ενθύμιο;
Ναι, όχι να φαινόμαστε εμείς όμως, γιατί απαγορεύεται, να ξέρεις.
Όχι, όχι. Μόνο εγώ, μόνο εγώ. Ευχαριστώ.
Να είσαι καλά. Ωραία. Σε ποιο χέρι θα εμβολιαστείς;
Αριστερά.
Ωραία. Άμα έχεις κάποιο σύμπτωμα θα πάρεις Ντεπόν ή Παναντόλ, εντάξει;
Αν έχω, ναι, δηλαδή να πονάει το χέρι μου, πυρετό.
Ναι. Ναι, 10 πυρετό, ανάλογα αυτά. Να νιώθεις έτσι μία κόπωση. Δεν είναι απαραίτητο όμως να έχεις και κάτι, εντάξει. Άμα έχεις θα πάρεις Ντεπόν ή Παναντόλ.
Ωραία.
Και όχι αλκοόλ για σήμερα.
Μόνο για σήμερα. Φαγητό μπορώ να φάω τα πάντα.
Ναι, ναι. Άμα δεν έχεις κάπου αλλεργία, ναι, τρως κανονικά.
Ωραία, ευχαριστώ.
Παρακαλώ. Χαλαρή. Μπράβο.
Λίγο φοβάμαι.
Όχι, μην αγχώνεσαι.
Φάιζα, έτσι.
Είναι Pfizer, ναι.
Ωραία.
Χαλαρή.
Ναι.
Μία ανασούλα. Έτοιμη.
Ευχαριστώ.
Να είσαι καλά. Βάζω αυτοκόλλητο, τυπικά 10 λεπτά στις καρέκλες
Ναι.
και μετά αποχωρείς.
Σε ευχαριστώ πολύ.
Να είσαι καλά. Καλή ανοσία να έχεις. Γεια σου, από εδώ βγαίνει.
Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ.
Γεια σου.
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว Action. เสร็จแล้ว หาทางออกก่อน Έξοδο.
มันบ้าเปล่าวะ มันเดินออกมาทำไมวะ ฉีดแล้วเหรอ ทำไมเร็วจังอ่ะ ทำไมมึงมาเร็วจัง พี่อุตส่าห์ไปเดินเล่นในห้างมา มึงดูกูได้อะไรมานี่
ไหน
กูได้กระดูกหมูอบน้ำผึ้ง <laughs> อร่อย
อ๋อ อร่อยจะตายลูกเกดชอบกินกินกับข้าวร้อนๆนะอร่อย
กระดูกหมูอบน้ำผึ้งไปเจอเข้าไปเจอกระดูกหมูอบน้ำผึ้งยังกินขนมไม่หมดชิ้นเลย
อ๋อ อันนี้อร่อยเดี๋ยวนี่จะกินอันหนึ่ง
เนี่ยเนี่ยกินอันหนึ่งเอาไปยังกินขนมไม่หมดชิ้นเลยมึงออกมาละมึงจะรีบออกมาทำไม
เดี๋ยวแป๊บนึง
เขาบอกให้นั่งรอดูอาการ10 ถึง 20 ถึง 30 นาที
มานั่ง เขาให้นั่งแค่10เก๋เขาให้นั่งแค่10หมอเขาถามว่าเธอผ่านโควิดมาแล้วเธอได้แจ้งเขาไหมบอกแจ้งไปแล้วบอกโอเค เพราะเขาจะได้รู้ไง
วันนี้คนที่บ้านพี่ก็ไปฉีดวันนี้เหมือนกันเขาก็ติดโควิด
อืมเห็นนะ ก็ติดชุดระยะเดียวกัน
เขาก็ติดโควิด
โอเคสบายสบาย สู้ๆ
โอเคหลังจากได้รับเข็มแรกไปแล้วก็อีกกี่วันนะ เก๋ได้รับวัคซีนไฟเซอร์ใช่ไหม
เออ ใช่ค่ะเขาจะมี
หลังจากนี้อีก2 อาทิตย์
วันที่10ถึงจะได้ฉีดใหม่วันที่10เดือนหน้า
ใช่ก็
21วัน
ใช่20ก็ประมาณ2 อาทิตย์21 วัน20 กว่าวัน
3 อาทิตย์ 3อาทิตย์
ใช่แต่ของพี่แอสตรามันใช้เวลา2 เดือนกว่าเกือบ3 เดือนน่ะ
โอเค
มันก็เลยแต่ไฟเซอร์ก็เลยต้องไอ้นี่ก่อน
โอเค
ต้องเก๋ได้ฉีดเข็ม2ก่อนพี่อ่ะ
ใช่เก็บเสร็จก่อน
แต่พี่ฉีดเข็ม1ก่อนเก๋อ่ะ
ใช่
วันที่พี่ไปฉีดอ่ะพี่ก็ถ่ายไม่ได้อย่างนี้เหมือนกัน
เขาไม่ให้ถ่ายจริงๆเขาไม่ให้ถ่ายเขาบอกไม่ให้ถ่าย
เขาไม่ให้ถ่ายเขาไม่ให้เข้าเพราะว่ามันเป็น เราเข้าใจนะเราก็เกรงใจคนอื่นเขาเพราะที่กรีกอ่ะการถือวิดีโอไปถ่ายในที่ต่างๆอ่ะมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลที่เขาอ่ะไม่ต้องการให้เราไปทำ
ใช่ ไม่ให้ถ่ายใช่
นอกจากเราจะขออนุญาตเพราะฉะนั้น
เราก็ขอ
พี่ก็เลยไม่ได้คลิปเข็มแรกเหมือนเก๋แรกแต่มีได้ถ่ายแค่ตอนที่นั่งรอ
อ๋อ
แค่อะไรเลยเดี๋ยวเอาขึ้นให้ดูปุบตะเปิดตะเป๋อมากอะไรเงี้ยกับเข็มแรกเอาเป็นว่าคลิปนี้มันเป็นเข็มแรกของพวกเราสองคนเลยละกันเอาไปรวมที่เดียวกันไปเลยเนาะ
ใช่ใช่ เอารวมกัน
Έχετε περάσει κορονοϊό;
Όχι.
Είστε καλά σήμερα;
Καλά είμαι.
Αντιπηκτικά για το αίμα παίρνετε για την πήξη;
Όχι, τίποτα παίρνω.
Πριν 2 εβδομάδες κάνατε κάποιο εμβόλιο άλλο;
Όχι.
Καλημέρα. Θα δώσετε το έντυπο. Αυτό θα συμπληρώσετε και την ταυτότητά σας, κυρία.
Ναι.
Κρατήστε το διαβατήριο. 488 και 890. Είναι η πρώτη δόση που θα κάνετε.
Ναι. เสียดายมากๆเลยนะคะที่ไม่สามารถอัดคลิปตัวเองตอนที่ฉีดวัคซีนได้อะค่ะ พี่ใจก็แค่อยากจะแค่จะจดบันทึกไว้เท่านั้นแหละเพราะว่าในความรู้สึกของพี่ใจเนี่ยการฉีดวัคซีนโควิด-19 เนี่ยมันเป็นประวัติศาสตร์ในชีวิตของตัวเราอะเนาะ เราแค่รู้สึกว่าเราก็เป็นอยู่เกิดมาในยุคที่แม่งต้องฉีดวัคซีนอะ ที่เป็นต้องเจอโรคระบาดอะไรที่มันเมื่อไหร่มันจะจบจะสิ้นเนี่ยค่ะก็เลยอยากจะบันทึกไว้แต่เสียดายมากๆเลยแต่ไม่เป็นไร พี่ใจก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าหลังจากฉีด วัคซีนแล้วเนี่ย หลังจากนั้น15นาทีนะคะเขาจะให้เรานั่งรอดูอาการถ้าเราไม่เป็นอะไรเราไม่มีอาการอะไรผิดปกติเขาก็จะให้เรากลับบ้านได้นะคะ คลิปอันนี้นะคะพี่ใจทำหลังจากวันที่ไปฉีดวัคซีนมาแล้วอีก1วันนะคะ แล้วก็หลังจากกลับมาในเมื่อวานนี้นะคะพี่ใจก็ไม่ได้มีอาการผิดปกติอะไรร้ายแรงเลยนะคะก็ยังปกติดีกลับมาก็ยังทำงานเหมือนปกติเนาะ จากที่เห็นว่ามีเอฟเฟกต์นิดนึงก็คือแค่พี่ใจรู้สึก หนักหนักหัว หนักๆตรงขมับหนักๆตรงตา เพลียแล้วง่วงหาวเลยล่ะสักประมาณทุ่มกว่าๆเนี่ยเริ่มหาวเริ่มง่วงนอนเอ๊ะงานก็ยังไม่เสร็จแต่ไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรนะคะ แล้วก็ตอนเช้าพอตื่นมาก็ไม่มีไข้ตอนกลางคืนก็ไม่มีไข้ตื่นเช้ามาก็ไม่มีไข้แต่ที่รู้สึก ระบมไปทั้งตัวเหมือน เมื่อยอะค่ะเหมือนเมื่อยร่างกายเมื่อยกระดูกข้างในมันเมื่อยอะเหมือนออกกำลังกายหนักๆอะอยากบิดขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ยเมื่อยไหล่เมื่อยหลังเมื่อยเอว ก็รู้สึกแค่นี้จริงๆ ไม่มีอะไรที่รู้สึกว่ามันแบบ หนักหรือสาหัสสากรรจ์อะไรเลยนะคะสำหรับวัคซีนที่พี่ใจฉีดนี้เน้นย้ำเลยนะคะ พี่ใจฉีดแอสตราเซเนกานะคะ การออกมาพูดหรือการเอามาทำวิดีโอคลิปครั้งนี้นะคะ พี่ใจก็อยากให้คนที่มีความ กังวล หรือว่ามีความไม่แน่ใจในการฉีดวัคซีนตัวนี้นะคะ ก็เผื่อเป็น คลิปคลิปหนึ่งที่จะทำให้ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะคะ รู้สึกคลายความกังวลลงได้นะคะ เพราะว่า ถ้าเราไม่มีโอกาสเลือกในวัคซีนตัวอื่นน่ะแอสตราเซเนกาก็ไม่ได้ bad อะไรนะคะ ก็ยังใช้ฉีดได้แล้วก็มีประสิทธิภาพเทียบเท่าตัวอื่นๆเหมือนกันนะคะ อยากให้ทุกคนฉีดกันนะคะ เพราะว่า เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยให้ โรคระบาดเนี้ย หายไปสักทีนะคะ ถึงไม่หายก็น่าจะเบาบางลงเพื่อให้เราได้กลับไปใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขนะคะ หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆพี่ๆไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ให้ได้ฉีดวัคซีนกัน เร็วๆเนาะ ยังไงก็นี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ อันเดียว
เก๋ก็ได้ไปฉีดวัคซีนมาแล้วนะคะ วัคซีนป้องกันโควิดนะคะ เก๋ฉีดตัววัคซีนไฟเซอร์มานะคะ เก๋เป็นคนหนึ่งที่เคยติดโควิดมาแล้ว และเขาแนะนำว่าให้ไปฉีดวัคซีนไว้ดีที่สุด เพราะว่า คนที่ติดโควิดแล้วอาจจะมีภูมิต้านทาน แต่มันไม่เพียงพอสำหรับป้องกันโควิดได้ มากมากเท่ากับวัคซีนนะคะ และคนที่เคยติดโควิดมาแล้ว เขาแนะนำให้ฉีดหลังจากผ่านไปแล้ว 90 วันนะคะ เพราะฉะนั้นเก๋ก็เลยนัดไปฉีดมาแล้วอาการเป็นไงบ้าง เก๋มีอาการเหมือนตอนติดโควิดนะคะ แรกๆคือปวดกล้ามเนื้อปวดตามตัว มีไข้น้อยๆ แล้วก็มีอาการ ไม่อยากกินอาหารอีกแล้ว แบบไม่หิวนะคะ กินแค่พอได้กินยา แก้ไข้เท่านั้น แต่เก๋คิดว่ามันคงจะเป็นแค่วันสองวันเท่านั้นแล้วก็หายไปนะคะ มัน พอเขาบอกมาว่าผลข้างเคียงมันอาจ จะมีนิดหน่อย ปวดหัวบ้าง ปวดกล้ามเนื้อบ้าง รู้สึกเหนื่อยล้าบ้าง อยากนอนบ้างนะ แต่เก๋นอนไม่หลับทั้งคืนนะคะ แล้วก็เป็นไข้นิดนึง ปวดกล้ามเนื้อ ปวดตามตัว แต่ก็โอเคนะคะ เก๋คิดว่าอีก 2-3 วันก็คงจะหาย ขอแนะนำให้ฉีดวัคซีนกันนะคะ เก๋เชื่อว่า ทุกอย่างเราสามารถช่วยกันได้คนละไม้คนละมือนะคะ และการฉีดวัคซีนที่ถูกต้องต้องฉีดให้ครบ 2 เข็มนะคะ ถ้าหากว่า วัคซีนนั้นต้องฉีด 2 เข็ม เราต้องฉีด 2 เข็มนะคะ เพราะมันจะได้ป้องกันได้ถูกต้องตามประสิทธิภาพที่เขา
ว่ากันมาตั้งแต่ต้นนะคะ คนที่ฉีดเข็มเดียวก็ฉีดแค่เข็มเดียวนะคะ สำหรับเก๋ โอเคแล้วค่ะฉีดแล้วสบายใจรู้สึกสบายใจแม้ว่าจะเป็นเข็มแรกแต่ก็รู้สึกสบายใจหายกังวลนะคะรอฉีดเข็มที่2แล้วก็คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างคงจะไปด้วยดีนะคะ สำหรับเก๋แล้วก็ต้องระวังตัวกันเหมือนเดิมล้างมือล้างไม้ใส่มาสก์อย่าเข้าที่ชุมชนแออัดระวังตัวกันให้ดีๆนะคะ แล้วก็ รักษาสุขภาพกันนะคะสวัสดีค่ะ
ภารกิจฉีดวัคซีนเข็มแรกของพวกเราก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ โอเค อันเดียว บ๊ายบายค่ะ